สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าคาคุเรนเจอร์ตอนนี้นะก็มีคนขอมานะครับผมซึ่งตอนแรกก็มีชื่อว่าผมเป็นนินจาครับตัดภาพมาที่คนที่ประกาศตอนเปิดเรื่องเอาง่ายๆคือบอกประวัติต่างๆงั้นผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับย้อนกลับไปในตอนที่เข้าสู่ยุคมืดมีเหล่านินจาที่มีชื่อว่าวานอนเหินซาสึเกะวิรุณกบังไซโซเซไกมิโยชิจิระยักษ์และซึรุฮิเมะทั้ง5คนได้ติดตามนินจาลึกลับไปและก็รู้ว่ามันคือนินจาปีศาจนูราฮิเฮียงและทั้ง5คนก็ยอมเสียสละชีวิตเพื่อปิดผนึกนูราฮิเฮียงไว้พร้อมกับปักดาบเอาไว้ด้วยจากนั้นประตูก็ไม่เปิดออกอีกเลยแล้วเวลาก็ผ่านไปพลังปีศาจก็ค่อยๆลดลงจนกระทั่งยุคแห่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคือมันเป็นยุคที่ถ่ายทำคาคุเรนเจอร์นั่นแหละครับและได้มีคนสองคนที่ชื่อว่าซาสึเกะและไซโซซึ่งเขาทั้งสองคนนั้นเป็นหลานของนินจาวานอนเหินและวิรุณกบังนะครับและทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆแล้วเห็นคนโดนขโมยเงินทั้งสองคนก็ไปช่วยโดยการซัดไปหนึ่งทีและเจ้าของกระเป๋านั้นก็ให้ไปส่งกระเป๋าตามที่อยู่นี้ซึ่งข้างในนั้นมีเงินอย่างเยอะเลยและก็ให้มันเป็นเงินค่าเหนื่อยแทนทั้งสองก็ได้ไปโดยขี่เรือซึ่งแผนที่มันก็อ่านอย่างงงแล้วไฟโซก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งแต่ว่าพวกเขาก็วิ่งไปทั้งสองก็ตามไปแล้วก็มีอะไรสีเขียวโผล่มาก็ไม่รู้และทั้งสองคนนั้นก็เหนื่อยแล้วเลยปรึกษากันแล้วเห็นพวกเด็กวิ่งทั้งสองก็ตามไปแต่ว่าบรรยากาศมันน่าขนลุกแปลกๆซึ่งเด็กพวกนั้น มันเป็นนินจาและปาหอกไม้ไป ทั้งสองก็วิ่งหนีแต่ว่าไซโซนั้นก็ตกลงไปในโครงกระดูกมนุษย์แล้วก็ตกใจส่วนซาสึเกะนั้นก็วิ่งหนีไปแล้วทั้งสองก็เจอกันก็วิ่งหนีครับรออะไรล่ะ เลยไปเจอกับประตูบานหนึ่งเท่าแต่ว่าก็ถูกตามทันซึ่งไอ้พวกนินจาที่ตามมามันนั้นก็กลัวแล้วกระเป๋าก็โดนเอาไปแต่ว่าไซโซนั้นก็ไปหยิบแล้วก็ไปเหยียบจนมันขยับประตูก็เปิดออกแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้คือคนที่ให้ทั้งสองมาส่งของซึ่งในกระเป๋ามันมีแค่แตงกวา
โอ้ยแย่แล้วเงินกลายเป็นแตงกวาไปหมดเลยทำไมดีอ่ะ
แต่ว่าก็มีคนขี่เมฆมาเขาชื่อโมโมจิซันไดยูผมขอจะสั้นๆง่ายๆว่าซันไดยูแล้วกันนะครับแล้วก็บอกเกี่ยวกับประตูไปเอาง่ายๆนะในประตูนั้นมีปีศาจถ้าเปิดแล้วโลกจะวุ่นวายแล้วไอ้แว่นก็กลายเป็นกับปักส่วนอันนี้นั้นก็เป็นการอธิบายแล้วพวกผีปีศาจก็แห่กันออกมา ทั้งสองก็เข้าไปยังประตูแล้วก็เจอกับสิ่งต่างๆมากมายสารพัดสารพงสารเพต่างๆนานาแต่ว่าก็เจอกับปราสาทและซันไดยูก็โผล่มาพร้อมทั้งจะส่งทั้งสองไปช่วยซูริเมะตัดภาพมาที่ทั้งสองที่มาเจอกับดาบทั้งห้าและปราสาทก็ออกมาพร้อมทั้งมีนกพูดได้แต่ว่าเขาคือซูริเมะนั่นเองและก็ให้ดึงดาบออกพร้อมกันทั้งสามก็ดึงออกมาแล้วฟ้าก็ผ่าหินก็ถล่มปราสาทก็กลายเป็นหุ่นยนต์ ที่มีชื่อว่าบุเทคิโชกุนวิญญาณของบรรพบุรุษก็ออกมาทั้งสามก็ให้ที่แปลงร่างแล้วก็ขอฝากเรื่องที่เหลือด้วยแล้วก็จากไปแล้วไอ้พวกกระปักก็มาทั้งสามก็แปลงร่างดาบนั้นก็เปลี่ยนไปพร้อมทั้งเก๊กเท่ตอนแปลงร่างเหมือนเดิมแต่ว่าสู้กันไปสู้กันมาดูเหมือนว่าซูริเมนั้นจะแบกกว่าเว้ยส่วนไอ้พวกซาสึเกะและไซโซมันก็เป็นตัวถ่วงจนบุเทคิโชกุนต้องออกโรงเองละอยากรับไปซะแต่ว่าก็มีปีศาจอีกตัวโผล่มาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ ครับผมจบแบบนี้เลยครับก็อย่าโกรธกันนะ <laughs> ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับครับตัวเก่ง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 